แล้วนี่ตัวอะไรคะตะวัน ตัวอะไรคะ
ยี
ยีราฟ ยีราฟหอมชอบไหม ชอบ
ตะวันโอ้
ตะวันคะ ตัวอะไรคะ ตะวันชอบหอมชอบไหมคะ
นี่ ตะวันตะวัน
ตะวันค่ะน้องกินนมแม่ใหญ่เลย เอ้ยน้องกินนมแม่เหมือนตะวันเลยค่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ ข้าวหอมยิ้มหวานเลยค่ะสนุกไหมคะ เออเรียกเป็ดค่ะเรียกเป็ด
พี่เต่าเหรอ โอ้พี่เต่าเหรอครับเต่าตะวันบอกพี่เต่าสิ
พี่เต่าเหรอคะ
พี่เต่า
พี่เต่าน่ารักมากเลย โอ
เอออันนั้นอะไรนะ
้อันนั้นอะไรคะ
หมาจิ้งจอกทะเลทราย โอ้กระต่ายโอ้โห
อื ม กระต่าย
ดูแม่ก่อนครับ
เย้ ชื่อน้องนับดาวค่ะ
ของเราไว้ลูกอ้าว
เออชื่อน้อง
ชอบอืม
มาจับได้นะ
ชอบไหมคะ
ให้ลูกมาจับ
อูวิ่งตามโอ้ยวิ่งตามตะวันค่ะ
แล้วกินได้ไหมครับ
กินได้ครับ
อุ้ยตะวัน ข้าวหอมตื่นเต้นไหมคะ อุ้ยตบมือ
ดูหินเหรอ
พี่อูฐน่ารักมากเลยอ่ะตามน้องตะวันตลอดเลย น้องคนนี้กำลังท้อง
ครับ
ใช่
ร้องตัวผู้ครับ
โอ้ ไม่จับอะไรพอเดี๋ยวพ่อหยิบให้อ่าโยนไปแล้ว
ตะวันขาตัวเล็กนั่นเหมือนตะวันเลยเบบี
เรียกไงนะ ส่วนอ่ะหนึ่งสองสามฮึบ ฮึบเอ
กระโดดมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
กระโดดมาแล้ว
ตัวไงลูก
จิงโจ้กระโดดยังไงคะ
หมดแล้วลูกหมดละ
คนไหนหิวนมคะบอกแม่หน่อย ว้าว